สวัสดีครับ พบกับหนุ่ม on Tour again นะครับผม วันนี้เราก็จะไปเก็บสตรอเบอรี่กันที่ไร่โรลินฟาร์มนะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วผมไปมา แต่มันเป็นภาวะปกติ แต่ปีนี้มันมีโควิดนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะมีกฎระเบียบเปลี่ยนแปลงในการเก็บสตรอเบอรี่ของเราหรือเปล่าครับ แต่ว่าวันนี้เรายังมีสมาชิกเพิ่มอีก 2 คนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับเขากันดีกว่าครับ งั้นไปกันเลยครับ ไม่ได้ถ่ายตอนแบบ เข้ามาไง สตรอเบอรี่
For Fresh
สตรอเบอรี่ยักษ์
9.9.
นี
I'm Katie, and it's National Happiness Month this month, the month of August.
่สตรอเบอรี่ยักษ์ ที
What brings you happiness? Your family, your dog,
ถึงแล้วนะคะทุกคน
cash, maybe?
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่สตรอเบอรี่โรลินกันแล้วนะครับ เห็นสัญลักษณ์นี้ไหม เมื่อ 2 ปีที่แล้วผมก็เคยถ่ายกับรูปนี้ ชัดเจนมากสีสตรอเบอรี่นี้ สดมากๆ เมื่อก่อนแดงกว่านี้ <laughs> อันนี้เริ่มซีดแล้วไม่คิดจะทาสีใหม่ นี่เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกใหม่ของเราที่นี่ครับ อีก 2 ท่าน นี่ <laughs> น้องยงครับ แล้วก็น้องมิมี่ นี่ import น้องมิมี่ import นะครับ วันนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา นี่จากช่วงโควิด time นะครับ เราก็จะเข้าเขาให้จำกัดคนที่เข้าในบริเวณของ shop ได้ประมาณ 5 คนเท่านั้นต่อการเข้า 1 ครั้ง เพราะว่า keep social distancing เอาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อข้างในดีกว่าว่าเขามีกฎและกติกาในการเก็บยังไงครับ So ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ shop แล้วนะครับ คราวนี้ สำหรับ Pick Your Own Strawberry นะครับ ก็จะมีไซส์ให้เลือกระหว่าง Adult ซึ่ง 7 ดอลลาร์ต่อ punnet นะครับต่อกล่องเนี่ยครับ ก็ 500 กรัม ส่วนสำหรับเด็กก็คือ 3 ครึ่งราคาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ปริมาณครึ่งหนึ่ง250 กรัม แต่ว่าณตอนนี้โควิด time เราก็จำเป็นที่ถ้าเราเข้ามาใช้บริการในสถานที่นี้ เราก็ต้องมีการลงชื่อไว้ก่อนว่าเราได้มาใช้สถานที่นี้ เพื่อถ้าเกิด in case ในกรณีที่มีคนติดเชื้อ เขาจะได้ติดต่อและแจ้งเรา แล้วก็ บอกให้เราทราบว่า เฮ้ย เราเดินทางเส้นทางไหนบ้าง นี่ครับ Really busy here or
Beg your pardon?
is it really really busy?
Yes. Yes,
So normally like 3 months
Oh, early October
Every October.
we finish here.
We finish off?
Yeah,
Oh, okay.
yeah.
So what is started?
March.
Start March.
Yeah,
Oh, okay. But March gonna be small, right?
yeah.
Oh, okay. But it mean now it's gonna be
Start planting March and start picking maybe May.
oh
Picking May.
picking May, yeah.
Yeah, yeah.
And then finishing at October.
Yes,
Yeah.
yes.
Oh, ตอนนี้หลังจากที่เราเข้าไปติดต่อภายในมาแล้วครับ เราก็ได้กล่องมาทั้งหมด 4 กล่องนะครับ ก็คือ เราจะมีเกมให้เล่นกันก็คือว่าเราคนที่ไปเก็บสตรอเบอรี่ในส่วนที่เขาจัดไว้ให้ที่ว่า Pick Your Own นะครับ PYO ตรงนี้เราก็เก็บให้เต็มกล่อง ดูว่าใครจะเก็บได้มากกว่ากัน โดยที่กล่องสามารถปิดได้ด้วย ต้องได้น้ำหนักมากสุดคือผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้นั้น เดี๋ยวเราจะมาคิดบทลงโทษกันครับว่าเราจะทำอะไรกัน ตอนนี้ไปเก็บสตรอเบอรี่กันดีกว่าครับ ไป ไปครับ โดนแน่ จริงผมก็มีความลับหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยมาเก็บสตรอเบอรี่ เขาก็ใช้รถเข็นคันนี้นะครับ แล้วก็ไถข้ามคอมสตรอเบอรี่ไป นั่งไปอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็จะ เก็บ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 หยิบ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 ไปเรื่อยครับนี่ครับ ไปแล้วครับ เอาจริงแล้วผมก็แค่เป็นความฝันแหละครับ ผมยังไม่เคยมาเก็บจริงหรอก แต่วิธีนี้ผมเห็นเขาเก็บอยู่นะครับรถพวกรถ เขียวๆหลังคาเขียวๆไกลๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปเก็บสตรอเบอรี่นี่ครับสตรอเบอรี่อันแรกที่ผมหยิบมา ลูกก็ใหญ่แล้วนะ ลองดูอันนี้ครับ นี่แม่สตรอเบอรี่ครับ ใหญ่เข้าไปอีกครับ นี่ แล้วดูนี้ครับ ไม่แพ้กันแต่ว่าโดนซัดไปแล้ว วันนี้สตรอเบอรี่ปีนี้นี่ยอมรับว่าช่วงนี้ที่มาแบบว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สุกและพร้อมเด็ดเยอะมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงโควิดหรือเปล่าครับ คนอาจจะมาเด็ดน้อยลง หรือไม่เขาก็ เตรียม สวนไว้แบบเยอะกว่าเดิม เป็นโอกาสของพวกผมแล้วที่จะได้ลูกใหญ่ๆ ได้ลูกแรกแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าใครเก็บได้น้ำหนักมากกว่ากัน ดูกันครับ แต่น้องมีได้เท่าไหร่แล้ว นั่นเกือบเต็มกล่อง เน้นน้ำหนักเยอะจากใบ เก็บใบใส่ไปด้วย ไม่ธรรมดาครับ
ไม่เอาใบเหรอ
มาดูครับ มันช้ำมันช้ำ นี่ก็มั่นใจไหมว่าจะได้น้ำหนักเยอะสุด
ไม่มั่นใจเลยค่ะ เพราะว่าเห็นแบบ เห็นลูกละเอียดแล้วก็อดไม่ได้
อ๋อ
ทำลายหลักฐานไปแล้ว
หวานไหมหวานไหม
หวานมากๆ
อ้าวนั่นเขาห้ามกิน <laughs> ไงครับของเรา ปิดได้โอ้นี่ จะเก็บเพิ่มไหม หายัดเด้อ เอาความมั่นใจ
ต้องหาทรงที่พอเหมาะ
ให้ส่งพอเหมาะด้วยนี่อย่าเอาดินเอาทรายใส่ลงไปนะ ถึงขั้นนั่งเรียงก่อนเลยครับ
เขาไม่ให้เขาปิดฝาไม่ได้แล้วอะค่ะ
ปิดฝาไม่ได้ว้า
ไม่ได้แล้วอะค่ะ
อ้าวแพ้โดยปริยาย
ไม่ได้เราเรียงก่อน
โอเค
คิดว่าจะชนะไหมคะ
ก็ไม่รู้นะครับดูการเรียงของผมนะครับ มีเบสิกครับนี่ ตัวแม่ตัวพ่อครับแล้วก็ลูกๆมาเต็มเลยครับตอนนี้เราก็เรียงกันอย่างสวยงามทุกคนดูของคนนี้ครับนี่ตูดขึ้นครับตูดขึ้นนี่
ไม่ได้ชัวร์
นี่ผมนี่เอาหัวขึ้นเอาตูดลงให้
แล้วเป็นไงคะชนะไหมคะคิดว่ายังไงคะ
สวยงาม ผมไม่ใช่ที่โหลแน่
เออ
ไม่ใช่ที่หล่อแน่คนที่หล่อถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> ชัวร์ละ
<laughs> ฉันจะไม่แพ้ฉันจะไม่แพ้
อะไรเนี่ยคนนี้อะไร เทส
มันเต็มกล่องอ่ะเราไม่อยากทิ้งอ่ะ
โอ้ยอ่ะโอ้ แอบกินด้วย
เอาเลยละค่ะเลยละค่ะเลยเลยเลยเห็นป้ายไหมคะเห็นป้ายไหมคะป้ายอยู่แค่ตรงนี้ค่ะป้ายอยู่แค่ตรงนี้ค่ะ
เลยอะไรเลย ไหน มันอยู่ในลาย ไม่เลยไม่เลย
<laughs> มีแอบนะคะ
ตอนนี้ทุกคนนะครับทำทริคทุกอย่างนะครับเราบอกเลยนะครับว่าเราชั่งน้ำหนักจากกล่องนะครับไม่รวมที่กินเข้าไปในท้องแล้วนะครับไม่รวมนะครับ ดูแต่ละคนเริ่มมีการชิมทุกคนแสวงหาดินทรายใบไม้เอายัดใส่เข้ามาให้ได้น้ำหนักที่มากที่สุดนะครับตอนนี้
<laughs>
ดูแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ใกล้แล้วใกล้จะเป็นผู้ชนะแล้วชัวร์เดี๋ยวไปดูกันว่าใครชนะ นะครับ เฮ้ยพึ่ง นี่สตรอเบอรี่เผือก ที่ไหนยังไม่สุก เป็นไงครับตอนนี้ปิดได้ไหมครับ
ปิดได้ค่ะ แล้วก็คิดว่า
ไหนชัวร์ซิปิดได้ไหม
ยังได้อีก2ลูก นี่ป๊อก เห็นไหมเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ยังมีที่ว่างอยู่นะคะ
โอเค
เดี๋ยวหา
ไม่น่าจะได้แล้วแหละ อันนี้ของผมนะครับของผม ปิดได้ เนียน มีช้ำเล็กน้อยแล้วตอนนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าของใครจะน้ำหนักมากกว่ากัน ไปครับ
ยอดขายยังอ้วนอ่ะ
<laughs> อ้วน
โคตรอ้วน
จบแล้ว แพ้ชัวร์คนนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่ปิดกล่องได้หรือเปล่าคนนี้
ปิดได้ค่ะ แต่ต้องพุชหน่อย
นี่
ใน
ผ่านกติกา
นี่เด็ดใบทิ้งเรียบร้อย
เบาเลย
เนื้อล้วนๆ
เบาเลยอย่างนี้
วันนั้นหาสองลูกนะหานานขนาดนี้ แน่ข้าม
ขนาดมันต้องพอดี
แต่ของพี่อ่ะมันเต็ม
A few moments later.
ปิดได้เปล่ามาครับคนสุดท้าย น่ะ
ล้นล้น โอ้โห
เอาความจริงใครกินบ้างครับสตรอเบอรี่ในนี้ นี่
กินลูกนึงชิมค่ะ
กินลูกหนึ่งชิมนะ หวานมาก
แต่ลูกที่ชิมมาหวาน
นี่
กินเลย
เนี่ยค่ะ เราจะไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ ถ้าเราแพ้เราต้องแพ้แบบสมศักดิ์ศรี
ปิดไม่ได้แพ้เลยนะครับศักดิ์ศรีมาแล้วครับ เอาแม็กไหม
<laughs> ลูกเนี้ยมันเป็นตัวปัญหาเดี๋ยวกินซะเลย
น่ะ เฮ้ย
กินแล้วหนูกินแล้วลูกนึง ยัดไม่ลง หยิบมาเกิน
ไม่คือมันปิด
ที่หนึ่งได้อะไร
ไม่ได้อะไร <laughs> แค่ใครได้น้อยถูกลงโทษ
ใช่ที่หนึ่งยังไม่มีรางวัลแต่ว่าที่โหลนี่โดนครับ
สตรอเบอรี่เราช้ำหมดแล้ว เราไม่น่าเก็บลูกใหญ่ๆเลย ปิดได้แล้วค่ะ ไปค่ะ
เฮ้ย อุ้ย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 นี่ครับสุดท้ายเราก็ทุกคนเราเก็บกันได้หมดแล้วครับสามารถปิดได้อยู่ในกล่องได้ ผมว่าปีนี้เขาทำวิธีนี้มันเป็นแท็กติกหนึ่งของทางร้านนะครับของทางช็อปนะครับทางสวนเพราะว่าทุกปีที่เขามาเก็บกันน่ะส่วนใหญ่คนทุกคนก็จะเก็บแต่ลูกใหญ่ๆแล้วก็เหลือแต่ลูกเล็กๆเต็มสวนเขาก็ขายไม่ได้ปีนี้เขาเลยแบบให้กล่องแล้วเขาให้กติกาว่า ต้องปิดกล่องให้ได้ เพราะฉะนั้นแท็กติกเราก็จะมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กในกล่องเดียวกันก็ดีนะครับเหมือนกับทุกคนเขาก็พยายามใส่เข้าไปทั้งมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ แล้วก็ทำให้ปิดให้ได้เขาก็จะได้ไม่ต้องเหลือแต่ลูกเล็กในสวน ถือว่ามาตรการนี้ฉลาดมากครับ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้แพ้ชนะตอนนี้ผมก็มาถึงที่ ตรงที่จ่ายเงินนะครับเขามีตาชั่งอยู่เดี๋ยวเราไปชั่งดูว่าของผมหนักเท่าไหร่ ทางนี้นะ โอ้โหโลกว่าที่ไหนได้715ของผม
ต่อไปค่ะ
เดี๋ยวดู น้องมี่น้องมี่
ตัวน้อยของเรานะคะ โอ้760นะคะ
นี่ยังไม่กินไปในท้องอีก 3ลูกครับ
ยงค่ะยง ตอนนี้740ใครจะเป็นคนแพ้
ฮัลโหลละอานี่
ดูนะคะ
ตรงนี้
745ค่ะเรารู้คนแพ้แล้วค่ะ
745นะครับแต่ว่ากล่องปิดไม่ได้นะครับ
กล่องปิดได้ค่ะ
แพ้ครับกล่องปิดไม่ได้
ไม่แพ้ค่ะอย่าขี้โกงค่ะ
กล่องปิดไม่ได้แพ้นะครับ
คนแพ้เลี้ยง
คนที่โหลถ่ายวิดีโออยู่
เอาไหมว่าจะไหมโฟไหม หรือสอง
เอาสองก็ได้
I have two
Two.
yes.
คนแพ้ก็ต้องจ่ายตังค่าไอศครีมนะคะ
ผมไม่ได้ไอ้นี่หรอกครับผมเก็บอย่างสวยงาม แน่สิ
ไม่เน้นน้ำหนักนี้
ไม่เน้นน้ำหนักเลยดู
ฉิวเฉียด ผู้ชนะค่ะผู้ชนะค่ะ
สภาพเลยสภาพกล่อง
เละค่ะ ช้ำ
ดูความช้ำนะคะ
ไม่มีใบ
ต่อให้มีใบด้วย
และเราก็ได้กินไอศครีมฟรีนะคะ
You too. Thank you so much.
แจกจ่ายค่ะแจกจ่ายค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ เก็บสตรอเบอรี่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทานไอศครีมกันอร่อยอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยเหมือนกัน ก็ถึงเวลาที่ เราต้องกลับไปสู่เมืองไปสู่บ้านของเราคราวนี้ แล้วก็ไว้ปีหน้าฟ้าใหม่ ก็มาเก็บใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเทศกาลของการ ช่วงฤดูกาลของการเก็บสตรอเบอรี่นี้จะ เขาเริ่มปลูกตั้งแต่เดือน 3 แล้วก็เริ่มเก็บได้ก็คือตั้งแต่เดือน 5 แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สุดท้ายคือเดือน 10 เพราะฉะนั้นช่วงที่เรามาตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สตรอเบอรี่กำลังแบบ ใหญ่เบ่งบานสุกพอดีเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากจะมาเก็บสตรอเบอรี่บ้างก็แนะนำไร่นี้เลยครับ โลรินฟาร์มนะครับผม มาดูกันนะครับว่าปีต่อไปผมจะมาเก็บแล้วจะมีกฎกติกายังไงอีก หรือว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอีก วันนี้ กลับบ้านดีกว่า อิ่มและง่วงนอนด้วย ไปเจอกันที่เมืองครับ ไปครับ